เอาล่ะเอาล่ะ ตอนนี้แกได้ถูกส่งมาที่หุ่นยนต์ เมื่อแกอยากจะเป็นฮีโร่ แกก็ต้อง ต้องอะไรครับ ต้องอะไรครับ ก็ต้องเป็นฮีโร่เพื่อไปจัดการพวกปีศาจและสู้กับพวกฮีโร่ที่พวกแกเจอยังไงล่ะ ฮะ ต้องสู้กันเองเหรอครับ ใช่ เอ๊ะพวกเรา เราต้องสู้กันเองเหรอเนี่ย ก็ใช่เลยสิ ประกาศเขาบอกอยู่ มันจำเป็นแล้วแหละที่เราต้องสู้กันอะโอเคเราไปเลือกตัวละครกันดีกว่า อืมงั้นเข้าเป็นตัวละครตัวนี้ก่อนเลยกันแปลงร่าง เฮ้ย นี่มันบอสนี่หว่า เกิดมาก็เจอบอสเลย เฮ้ออ่าข้านี่แหละคือบอส the hero พวกแกไม่มีทางฆ่าฉันได้หรอก เพราะฉันน่ะคือราชาบอสที่กำเนิดบอสทั้งหมดขึ้นมา อย่ามาโม้เก่งเลยนะ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวต่อบันไดของคุณผู้หญิงเข้าไปดีกว่า ขึ้นตามฉันมาเลย อ้าว แต่บันไดเธอหมดไปก่อน โอเค อ้าวเฮ้ยเฮ้ยติด ติดอยู่นะนี่ ช่วยด้วย ติด เฮ้ยซาตานบ้าเฮ้ย แกอยู่ไหนวะ ปล่อยเว้ยช่วยด้วยเฮ้ย โอเค ออกมาได้แล้ว แล้วก็จัดการซาตานดิ จะสู้กันอีกต่อทำไม นั่นน่ะสิ เฮ้ย ออกไป ช่วยด้วยเอ้ย เอือโดนผ่าเป็นปิ้งย่างเลยกู คลิปนี้มีคำหยาบนะครับ อืม เผื่อมีคำหยาบ เตือนไว้ก่อน ข้านี่แหละ ฮีโร่ผู้ประดุงความยุติธรรมสงสัยจะติดไอมอนแมนเกินไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยแล้วแกจะสู้กับฉันทำไมล่ะ แล้วท่านจะสู้กับผมทำไมล่ะครับ ตอนนี้เรากำลังถูกไอ้พวกฮีโร่พวกนี้มนต์สะกดจิตอยู่ เราจะต้องถอนมนต์สะกด เราจะต้องถอนมนต์สะกดจิตของไอ้พวกฮีโร่พวกนี้ให้ได้ ครับท่าน โอเคได้ละ สู้เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ฉันขอโทษนะเพื่อนเอ้ยเออฉันขอโทษเออไม่นะนายว้ายน้อยไอ้พวกฮีโร่แกบังอาจมามนต์สะกดฉันเหรอ เอ้ยขอโทษเพื่อน ตอนนี้บอสหายไปไหนกันหมด สงสัยมันจะตายหมดแล้วมั้ง โอเคตายก็ตายวะ แต่ฉันรู้สึกว่าพวกมันน่าจะยังอยู่เว้ยเอ้ยจะมาสู้จะมาสู้กับฉันทำไม เฮ้ยแกต้องตายโอ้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 ย เกินไปแล้วเพื่อนเกินไปแล้วเพื่อน เราเราเป็นพวกเดียวกันจะสู้กันทำไมเพื่อน โอ้ไม่สนใจ คราวนี้พวกเราต้องสู้กันเองแล้วหลังจากที่บอสตาย มาเลยตอนนี้ยังมีบอสอีกหนึ่งตัวอยู่มันกำลังไล่ตีพวกเรา ว้าว อืมอืมอืมมามาพวกแกต้องตายแกต้องตายแกต้องตายโอ้เกือบตายไปล่ะ แล้วมันก็มาแล้ว มันกำเนิดมาใหม่แล้วว้าย พวกเราช่วยกันกำจัดบอสพวกนี้แล้วอันนี้มันบอสอสูรฆ่าคืนที่หนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูร เย้ เฮ้ยบอสบอสลองเกิดแล้วแล้วก็บอสลองสองพวกเรากำจัดได้ สองรุมหนึ่งมาสิวะมาโถเอ้ย หนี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  พวกแกอย่าปล่อยฉันสู้กับเองสิวะ ช่วยฉันหน่อยเออจะมาช่วยแล้วพวกเราพวกเราโจมตีมันพวกเราว้าย เนี่ยคิดจะฆ่าฉันเหรอไม่มีทางว้าฉันน่ะเป็นผู้แข็งแกร่งระดับโลก จะตายแล้วแกจะมาโม้เก่งอีกนะ เอาแล้วแกจะมาตีฉันทำไม ผมถูกไอ้พวกนี้สะกดจิตครับช่วยด้วยเออ เฮ้ยนี่นายเราต้องฆ่ามันแล้วนะ โอเคเลย ฆ่ามันเลยเธอได้แล้วตอนนี้ฉันกำลังตายเธอช่วยฉันหน่อยเอ้าฉันขอโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไร นายก็จัดการมันไปเถอะ เฮ้ยไปเลยจัดการมันจัดการมันไอ้เอาใหญ่มันรอดไปใหญ่มันรอดใหญ่มันรอดว้าย แล้วกูก็ตายเอง คลิปนี้เป็นการพากย์นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูซิว่าเราพอซื้ออะไรได้บ้างโอ้โห เฮ้ยยี่สิบพอดีเลยฉันซื้อไอ้บอสตัวนี้ได้แล้ว อ้าว <laughs> ตื่นตาตาตาตื่นตาตาตอนนี้ข้าเป็นบอสแล้ว เฮ้ยนี่ไงเข้าร่วมกับไอ้พวกอสูรไอ้กับไอ้พวกบอสนั่นอย่างนั้นเหรอก็ใช่อะเซ่ฉันขอโทษนะพวกฮีโร่ ไม่นายจะเป็นอสูรแบบนี้เอ้ยไม่ใช่พูดภาษาอังกฤษอะมีการอสูร นายจะเป็นบอสอย่างพวกนี้ไม่ได้นะ ตอนนี้นายเป็นผู้พิทักษ์โลกอยู่นายจะเป็น นายจะเป็นผู้ร้ายแบบนี้ไม่ได้ ฉันขอโทษนะ ฉันจะเป็นต้องฆ่าแล้วพวกแกเป็นบอสยายพวกแกช่วยข้าฉันทีขอให้ฉันตาย ฉันก็จะกลายเป็นฮีโร่ รับทราบนี่นี่นี่เออ แกนี่ไม่ช่วยทำงานอะไรเลยนะ เป็นอสูรตัวใหม่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พากแค่นี้แหละ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Give it to me like.